นิทานเรื่องควายใจดี ณ ทุ่งนากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ควายหนุ่มใจดีชื่อว่าเบิร์ด วันหนึ่ง เบิร์ดออกมาเดินเล่นในทุ่งนา อากาศสดใสและเงียบสงบ ระหว่างทาง เขาเจอต้นกล้วยสุกลูกโตน่ากินเต็มต้น เบิร์ดดีใจมาก คิดในใจว่ากล้วยนี้คงพอกินทั้งวัน ทันใดนั้นเพื่อนกระต่ายกับนกก็บินผ่านมาเห็นกล้วยด้วย พวกเขาหยุดมองและหวังจะได้ชิมกล้วยสักหน่อย เบิร์ดมองเพื่อนๆแล้วคิดว่า บางทีเขาควรแบ่งให้บ้าง เขาเด็ดกล้วยและแบ่งให้เพื่อนด้วยความเต็มใจ ทั้งสามนั่งกินกล้วยด้วยกันอย่างมีความสุข แม้จะได้ไม่กินมาก เบิร์ดกลับรู้สึกอิ่มใจที่สุด เขาเรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงมาจากการแบ่งปัน และตั้งแต่นั้นมา เบิร์ดก็กลายเป็นควายที่ใจดีที่สุดในทุ่งนา